I just wanna feel your love.
สวัสดีครับวันนี้มาเจอผมครับโค้ชรัฐครับวันนี้จะพามาดูนะครับว่าเมื่อคืนผมโพสต์ทีวีทิ้งไว้นะครับแล้วก็เช้ามามีคนทักมาเยอะมากครับเห็นไหมครับ นาทีต่อนาทีนะครับ8โมง5นาที8โมง9นาที8โมง10นาที8โมง11นาที เห็นไหมครับ อันนี้ลูกค้าทักมาแบบรัวๆครับ12 13 8โมง14 8โมง16โพสต์เองครับเมื่อคืนครับ ได้มาประมาณ 6-7 เครื่องวันนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นาทีต่อนาทีครับอันนี้คือการโพสต์สินค้าใน Marketplace เห็นไหมครับ อันนี้ลูกค้าทักมาแบบทุกนาทีครับถ้าเราตอบไวนะครับคือเคล็ดลับของผมนะครับตอบลูกค้าไม่เกิน5นาทีนะครับ AI จะจับ ทาง Facebook นะครับ Marketplace เขาจะจับว่าลูกค้านี้คนนี้ตอบไวลูกค้าก็จะทักมาเรื่อยมาเรื่อยครับเห็นไหมครับเปิดการมองเห็นนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีการเคล็ดลับของผมนะครับวิธีการตอบลูกค้าให้ไวนะครับแล้วก็ เห็นไหมครับ อันนี้ตั้งแต่9โมงครับ8โมง9โมงครับนับให้จบเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้นาทีต่อนาทีนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับ อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้ เนี่ยเที่ยง3นาทีเที่ยง7นาทีเที่ยง7นาที นี่ครับ อันนี้เที่ยงเห็นไหมครับลูกค้าทักมา คือเราไม่ต้องยิง ad นะครับตอนนี้เราไม่ต้องเสียตังค์ยิง ad เราสามารถนี่โพสต์สินค้าแล้วก็มีลูกค้าทักมาได้นะครับถ้าเรา ตอบลูกค้าให้ไวนะครับ ตอบลูกค้าให้ไวนะครับไม่เกิน5นาทีนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับณเวลานี้นะครับนี่14นาฬิกาเห็นไหมครับลูกค้าทักมา 13:57 13:04เนี่ยครับเห็นไหมครับ อันนี้นะครับ อันนี้โพสต์ทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับแต่ลูกค้าทักมาเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ วิธีการโพสต์สินค้าใน Marketplace นะครับ เพื่อนๆสามารถนำสินค้านะครับไปแต่งรูปนะครับแล้วก็ทำราคาแล้วก็ทำภาพให้สวยๆนะครับแล้วก็เทนโดนๆนะครับ อันนี้ก็สามารถ ลูกค้าก็จะทักมาแบบนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ